สวัสดีครับ FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ สวัสดีวันอังคารนะครับพี่น้องที่ 25 มิถุนายนครับ วันอังคารสิ้นเดือนครับ มื้อนี้ผมเอาเจ้าบั้งไฟล้านนะครับ หลิ่วตัน นกตัวนี้แบ่งมาจากค่ายอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการครับ อายุกรง 2 ปี 2 เดือนพี่น้อง อาจารย์ชัยวัฒน์ว่าเป็นนกคารมอยู่ดีครับ ตัวนี้มีความอยู่ว่าซั่น แล้วก็เป็นนกเสียงกลางครับพี่น้อง มื้อนี้วันอังคารนะครับ ก็เลยเอาเข้าเพนียดแฮก เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ หมายถึงว่าสิเอาขึ้นแอบนั่นล่ะนะครับ ผมก็สิเอาขึ้นแอบจักคราวนะครับ พอเป็นพิธีพี่น้องนะครับ เพราะบ่มีเวลาหลายต้องไปเฮ็ดงานครับ แล้วก็วันนี้ใส่ชุดสีกากีครับ ใส่ชุดเครื่องแบบนะ มันบ่ถนัดที่สิพายเพนียดไปโรงเรียนนำ คันแม่นสมัยแต่กี้ก็พายไปโรงเรียนได้แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็สิเอาขึ้นจักคราวนี่แหละครับ พอเป็นพิธีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนก็ถามเพียงก็ต้องแหกวันอังคารนะครับ อันนี้เป็นสูตรครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดครับ ผอ.สิงห์ บ้านหนองเม็กนะครับ ว่าแหกวันอังคารนกมันจั่ง วันอังคารเป็นวันแข็งเนาะครับ ความเชื่อคนไทยโดยส่วนใหญ่นี่ว่าวันอังคารเป็นวันแข็ง ก็เลยเฮ็ดคือเพิ่นว่านะครับ นกผมซุโตแหละครับพี่น้อง คันนกใหม่นะครับ ผมฝึกเอง ผมสิแหกวันอังคารหมดนะครับ มันเป็นเคล็ดแก้เคล็ดจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ด คือว่าล่ะ เพราะว่ามันก็ถามว่าเกี่ยวบ่นะครับ คันเราคิดไปจั่งซั้นมันก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ก็คือเรา อันนี้ล่ะพี่น้อง ตัดไม้ตัดหยังนี่ล่ะ เขาเจ้าก็เลือกเด้ครับ คันเฮ็ดตัดไม้เฮ็ดเรือนเนาะ สมัยเก่าเพิ่นก็บ่ตัดมื้อข้างแรม เพิ่นว่ามอดมันสิกินไม้นะครับ เพิ่นก็ตัดมื้อกลางขึ้นจั่งซี้แหมครับ ย่างไปนำทาง คันไปพ้อรูหยังก็ซ่างนะครับ หาแนวอุดไว้เลยนะครับ ขณะที่ไปตัดไม้จั่งซี้ เพราะว่าไม้มันจั่งสิบ่โกนจั่งซี้นะ อันนี้เป็นเพิ่นเฮ็ดเป็นการแก้เคล็ดไปจั่งซั้นล่ะครับ คือกันกับอันเราออกรถออกลานี่แหละครับ ฤกษ์มื้อดี มื้องาม ฤกษ์แต่งงาน ฤกษ์บวช ฤกษ์หยังจั่งซี้ก็หามื้อหาเว็นคือกันครับ เป็นคติเดียวกันนั่นแหละครับ บ่ต่างกันดอกนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ บ่ได้บังคับ อันนี้เว้าให้พี่น้องฟังนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกันครับ มันบ่มีผู้ใดเก่งเกินผู้ใดดอกครับพี่น้อง เล่นนกนี่ เรียนรู้ไปมื้อๆคือกันล่ะครับ แม่นต่อมาหลายปี ก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งนะครับ ก็ต้องเรียนรู้จากผู้เพิ่นรู้นะครับ เฮ็ดจั่งใด จั่งซั้นจั่งซี้ก็ต้องเรียนรู้ไปคือกัน อันนี้เว้าให้พี่น้อง FC ฟังนะครับ คือกันกับค้อนเพนียดนี่แหละ ผมไปตั้ง คำถามนะในกลุ่มนะว่าผมบ่ได้ตั้งคำถามหรอกผมถามว่ามีอาจารย์ท่านใดใช้ค้อนไม้ทับทิมแหน่จั่งซี้นะ มีเฒ่าไปหนึ่งเลาก็เป็นคู่ปรับผมในกลุ่มแหละ ผมลงขายเอียดเลาก็ว่าไม่มีใครซื้อหรอกครับที่นาผมเยอะแยะว่าซั่นเลาก็บอกจั่งซี้ใส่ผมตลอดนะ บัดนี้เลาก็ไปบอกใส่ผมว่า ไม้อะไรก็ได้หมดแล้วครับอาจารย์มันขึ้นอยู่กับนกว่าซั่นว่า ผมก็เลยว่าโอ้ยแล้วแต่ท่านครับซั่นเนาะอันนี้เป็นผมถามผู้เขาเจ้าใช้นะครับ มันก็ได้หมดนั่นแหละครับไม้มันก็เหยียบคือว่านั่นล่ะถ้ามันสิเหยียบนะครับอันนี้มันเป็นความมักเนาะพี่น้องเนาะ คือเราซื้อรถได้ไหม รถอิหยังก็ขี่ได้หมดนั่นล่ะครับบ่ต้องเอายี่ห้อดอกแม่นบ่คันเราเว้าไปเปรียบเทียบไป นะครับอันนี้ผมก็บ่อยากเถียงเนาะ ก็เลยเว้าให้กันฟัง ครับคือกันกับอันนี้ล่ะครับอันค้อนพะเนียดผมนี่แหละ มันไม้แก่นขามมันบ่เหยียบติบ่วะ เหยียบคือกันล่ะครับ อันนี้เป็นความมักไหมเนาะพี่น้อง ความมักส่วนตัวครับอยากดิ้นอยู่ครับแต่ว่าเมื่อคืนผมตัดหางนี่ สำหรับ เจ้า บั้งไฟล้านนะครับ เมื่อคืนตัดหาง ครับ เพราะว่าบ่อยากให้ ยามเขาไปนี่มันสิหมุนตัวยากนะครับก็เลย เป็นนกที่ลายงามพอสมควรพี่น้องนี่ปีกหุ้มหลังนี่ครับ ปีกหุ้มหลังไปฮอดลายหุ้มหลังแล้วก็ปีกจอดกันข้างล่าง เป็นนกยืนเตี้ยคือผมว่านั่นแหละครับสูตรผม ยืนเตี้ยโตพุ่ม นะครับขี่ก้อนใหญ่ อันนี้รอฟังแต่เสียงอย่างเดียวครับมันอาจสิขันอยู่หรอกยามผมบ่อยู่ห้องก็บ่จักนะครับแต่ว่าผม ยามผมอยู่มันก็บ่ขันมันก็ตื่นอยู่คือว่าล่ะคือพี่น้องเห็นนี่นะ แต่ก็บ่ถือว่าดิ้นปานใดนี่ครับนี่สำหรับ นกใหม่นะแต่กี้ เขาบอกกัน แอบอยู่บ้านตะกี้บักกะถินตะกี้โว้ยมันสิเข้าใกล้ได้บ่นะครับคักกว่านี้นี่อันนี้ยังถือว่า บ่ดิ้นปานใดสำหรับผมความคิดผมนะครับ เดี๋ยวสิห่อผ้าดีๆก่อนพี่น้อง ห่อผ้า เดี๋ยวสิตั้งหน้ารถนี่แหละครับตั้งหน้ารถไปนะครับบ่พายดอก บ่พายมันเคียงทางข้างนะครับเพราะมันจะไปถือบาไปถืออินทรธนู นะครับก็เลยสิตั้งหน้ารถไปเอาไปโรงเรียนนำอยู่ดอกมื้อนี้ เอาไปแหกนะครับ เป็นจั่งใดก็ คันบ่คันก็แล้วแต่มันครับ <laughs> เป็นการแหกเอาฤกษ์เอาชัยแล้วพูดมื้อแลงจึงสิพากลับมาให้มันอยู่ในพะเนียดเบิดมื้อเลยมื้อนี้นะครับสิรู้จักว่าเป็นจั่งใด เอาแต่งตัวไปเฮ็ดงานก่อนพี่น้องครับวันนี้วันอังคาร แต่งเครื่องแบบนะโดนจักหน่อย ครับเอามาฮอดโรงเรียนแล้วพี่น้องโอ้ยขี่รถมาคนเหลียวเบิ่งหมดหลาย <laughs> พออาจารย์เอ ทวีท่องว่าโอ้ยอาจารย์จักมาสอนนิดหน่อยแนวใดนกมาสอนนำหมดนะวะ พอดีบังเอิญพอเราผมบ่ได้พอเราเป็นเดือนแล้วดิครับเดือน2เดือนแล้วล่ะอาจารย์เอนี่ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์พุ่นนะครับ มื้อนี้มาพอกัน อาจารย์เอทวีทอง ครับเอา เพิ่งมาสังเกตชัดๆพี่น้อง นกตัวนี้เป็นนก ตามันงามตัวนี้สนุกว่ะ นะ เบิ่งคนตัวตนชัดๆครับพี่น้องเอ้ย ไล่นี่แหละส่งมักเลยนี่ส่งนี่ เอาขึ้นต้นไม้จักบาทก่อนครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้อง มา เบิ่งนกไม้นำกันครับวันนี้จักสิขันบ่ขันครับผม กำลังย่างวนพะเนียดอยู่ครับ ครับ ขึ้นต้นไม้เรียบร้อยแล้วครับธรรมดามื้อนี้บ่เอามาเด้ครับนี่ ซึ่งผมสิไปประชุมตอนบ่ายอยู่จังหวัดนะครับซึ่งอากาศก็ครึมๆก็เลยมื้อนี้วันอังคารก็เลยแหกนกไม้ก็น่าก็เลยเอามานี่แหละครับเอา พวกเราพี่น้องจะ9 โมงจังสิมาเอาลงครับให้มันอยู่ในนี่ล่ะ แต่ว่าก็คันกองสร้างเขามาก็สิมาเอาลงอยู่ครับเพราะเขาเจ้าสิมาหดน้ำต้นไม้ครับมันสิดิน ครับนี่แหละควันกี่ดีหั่นเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิเอา บักลำเพิ่นมาครับ ลำเพิ่นมาใส่สายไฟ ครับบ่ได้ออกสายไฟโดนแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิใส่พะเนียดสั้นหักมาแรงสิปรับระดับใหม่ครับ บ่ขันดอกที่มื้อนี้พี่น้องมันตื่นอยู่ครับมื้อแรก เขาพะเนียดเทแรกเลยเด้ครับนี่อายุกอง2 ปี 2 เดือนนี่ อาจารย์ชัยวัฒน์เพิ่นบ่มีเวลาแอบครับเพราะว่าเพิ่นเรียนสายลูกผสมนะครับเพิ่นบ่มีเวลา มาแอบมัน อายุกงดีๆเนี่ยเพิ่นก็ขายเลยจังซี่ไหมครับ เพิ่นช้ำไว้คือจังบักอ่างนั่นล่ะอ่าง14คำนั่นล่ะเพิ่นก็ขาย 3,500 ซั่นล่ะนะครับเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิแอบนะครับ ใส่ได้ข้าวเดียวพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วบัดนี้ลิ้นแล้ว เอานกลงก่อนครับพี่จิตเอ้ย เอานกลงก่อนพุ่น เอานกมาฝึกไว้เด้แล้วนี่ ฝนลิ้นแล้วเอาลงก่อนมันสิป่วย ครับลงมาแล้วพี่น้องเอาแต่ว่าแหกเอาเลยก็ใช่ครับมื้อนี้วันอังคาร เอานกไม้ขึ้นต้นไม้พี่น้อง เจ้าบั้งไฟล้านนะครับ เมืองลายปีกชัดๆครับ เอา ค่อยๆเป็นไปแล้วพี่น้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับสำหรับนกไม้ปลาลอยฝึกยากจักน้อยหนึ่งครับฉันผู้ใดเคยฝึกนกปลาลอยเนี่ยโอ้ เครื่องปีทั้งตัวนะครับ ปานนั้นก็เขายังว่าเขาขายแพงอยู่ดิ เอาแข่งตัวนี้มีแข่งเป็นแข่งพันล่ำนะครับสำหรับเจ้าหลิ่วตันนี่เป็นแข่งพันล่ำ เราสิห่อผ้าเอาไว้ในห้องนี้ก่อนพี่น้อง พอละครับมาแรงยังสิผ้ากำห้องให้มันอยู่ในพะเนียดมันเหมือเลยมื้อนี้ นกไม้ แบ่งมาราคาบ่แห้งครับพี่น้องแบ่งมา15ใบแดงนะครับ ผมเลยเปิดกันป่วยไว้17ใบแดงนะตัวนี้ ครับ จะเป็นนกคิดว่า เสียหน้าคดสดใสอยู่ครับค่อยๆฝึกไป คันแม่น <coughs> อยู่บ้านนี่ คันแม่นอยู่บ้านได้เอาไปหน้าซุมื้อซุมื้อนี่ก็เป็นเองเนาะครับ ตั้งแต่กี้บักกัน บักดอนบอมนี่แฮ่งฝึกยากครับพี่น้องดิ้นอยู่ตลอดบ่ขันจักเทื่อเอาไปเป็น6-7เทื่อก็บ่ขันจนว่าผมใจออกเนาะ สุดท้ายก็ แอบไปหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านได้เฉลยเลย ตอนนี้แบ่งไป นครสวรรค์ครับแต่มันตายแล้วล่ะครับมันป่วย มันเป็นโรคอิหยังบ่ตายว่าซั่นว่าอาจารย์ต้นเฉลิมสุขนะครับเพิ่นเลยมาขอแบ่งเจ้ารอไปเจ้ามิตรภาพไปนั่นล่ะเพราะว่าบักดอนบมมันตายนะครับ ตอนบักดอนบมนี่ผมแบ่งตอนผมอยู่สารคาม ตอนนั้นผมกำลังสิมาเฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการนี่แหละ ครับตัวปุ่มๆมันสิล่ะพี่น้องนกฝากซี่ แต่ว่านกตัวนี้เป็นนกสมุทรปราการครับนี่นกต่อได้อยู่นี่ อยู่ซอยสุเหร่าเด้ครับซอยเดียวกันกับผมนี่ล่ะแต่อยู่ปากซอยครับ แต่ว่านกเบิ่งบ่คือนกกรุงเทพเด้นกตัวนี้เนาะพี่น้อง คือจั่งนกบ้านเฮาเนี่ยมันตัวใหญ่นะครับธรรมดานกสมุทรปราการนี่หลอดๆหน่อยๆ เอาประมาณนี้แหละครับผมขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
อย่าให้ป๊าป๊ามาจัดการเลยป๊าป๊ามาจัดการคนเดียวเลยนะ